เครื่องของลิเวอร์พูลตอนนี้ติดแล้วนะครับ และแถมพอเวลาเล่นนะครับ เหมือนกับคนกินยาม้ามานะครับ เราก็ไม่รู้ว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจและรับพลังมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละรายละเอียดนะครับสำหรับหลังคลิปนี้กัน
สวัสดีครับ
นี่ก็คือช่อง The Master Seed Channel นะครับ วันนี้ก็มาสู่คอนเทนต์ทุกฟุตบอลนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ ช่วงหลังเที่ยงเราก็จะอัปเดตคลิปกันตลอดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เนื่องจากลิเวอร์พูลนะครับ ได้ตบ หรือว่าตบเกรียนนะครับคริสตันพาเลซไปถึง เจ็ด ประตูต่อศูนย์นะครับ ด้วย skill โหดขั้นเทพนะครับ แถมพอเวลาการเล่นเหมือนกับคนกินยาม้ามานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเอากำลังมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวขอโค้ชเตี้ยวิเคราะห์นะครับทำไมลิเวอร์พูลถึงฟอร์มดีมากเลยในในสัปดาห์นี้ โดยที่ต่างจากสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชเตี้ยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะประเด็นของ หงส์แดงลิเวอร์พูล
ครับ
ฉายา หงส์พิฆาตมาร
หงพิฆาตมัน
ต้องบอกว่าหงส์พิฆาตมารนะครับ ตอนนี้คือลิเวอร์พูลสามารถทะยานขึ้นเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้แล้ว
ครับ ครับ
ด้วยการตบคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อศูนย์
เจ็ดประตูต่อศูนย์เลย รวมถึงในยูฟ่าตบใครไปครับ
ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นการอ่าเขาเรียกว่า ตบของทีมพวกอ่าอาแจ็คอะไรพวกนี้ครับก็ตอนนี้ก็ทะยานละทะยานเขาปุ๊บเสร็จตอนนี้ลิเวอร์พูลถือว่าเริ่มกลับมาละ
อืม ครับ
เรามาคุยถึงว่าลิเวอร์พูลตัวนี้ ผมคิดว่าที่เราคุยกันตั้งแต่ อี พี หลายๆหลายๆอ่า
หลายๆ อี พี แล้ว
หลายๆ อี พี แล้วนะครับ
ครับ
ผมบอกว่า ลิเวอร์ตัวนี้นะครับเขาอยู่ได้ด้วยระบบของทีมของที่เจอร์เก้นคล็อปวางไว้
ครับ
ถือว่าเป็นสุดยอด จากเราวิเคราะห์กันมาตั้งแต่แรกว่าการขาดหายไปของอาริส ของเจอฟันไดหรือนักเตะหลายๆคนที่
ครับ
เริ่มเนี่ย ตอนนี้ลิเวอร์พูลเขาอยู่ที่ระบบทีม
ครับ
ไม่ใช่ one man show
ครับ
ตอนนี้ ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ประตูได้เสียดีที่สุด
ครับ
และดีกว่าทุกทีม
ครับ แถมไม่แพ้เลยมีแต่เสมอ
ใช่ครับ
ในพรีเมียร์ลีก
แล้วก็ ลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับ นักเตะที่กลับมาแล้วได้แก่ ที่ถือว่าปลดล็อกเป็น key man สำคัญก็คือ
ครับ
จอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมแล้วก็ มินามิโนะนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นที่เริ่มปลดล็อกมาแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่ง เป็นความสุดยอดของ เฟอร์มิโนกลับมาแล้ว
ครับ ครับ
เฟอร์มิโนแมตช์ก่อนก็ชนะสเปอร์
ครับ
สองหนึ่ง
ครับ
ทำการเป็นคนยิงยิงประตูชัย
ครับ
แล้วก็มาเน่ก็กลับมาแล้ว
ครับ
ตอนนี้ แล้วก็อีกหนึ่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตอนนี้ขึ้นนำเป็นดาวซัลโวเดียว
ครับ
ของพรีเมียร์ลีกอีกด้วยด
ครั้บ
วยสกอร์ด้วยจำนวนสิบสามประตู
ครับ
ผมคิดว่าตัวนี้ลิเวอร์พูลอ่ะ เครื่องจักรเหมือนกับว่าที่เราคุยกันนะเหมือนกับกินยาม้าตอนนี้กลับมาหมดแล้ว
ครับ กินยามาเร่งเต็มที่เลย
เร่งเต็มที่เร่งเต็มสูบ
ครับ
แล้วองค์ประกอบของทีมการขาดหายไปเรานึกว่าหลังบ้าน จะรั่วไม่รั่ว
ครับ
การขาดหายไปของเดียโก้โซต้า
ครับ
นึกว่าจะทำสกอร์ไม่ได้ไม่ใช่
ครับ
ตอนนี้ลิเวอร์พูลกลับมาหมดแล้วครับ โรเบโต เฟอร์มิโน
ครับ
แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่า
ครับ
แล้วก็มาเน่
มาแน่
ตอนนี้ทุกคนเริ่มกลับมาแล้ว
ครับ
เป็นฟอร์มที่สุดยอดเป็นฟอร์มที่กลับมาทะยานขึ้นจ่าฝูงอีกหนึ่งครั้งของทีม
ครับ แล้ว
หงแดงลิเวอร์พูล
แล้วมีคำถามอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับผม
อ่าคนที่ไม่ไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลทำไมส่วนใหญ่ไปเชียร์สเปอร์ ทำไมมันมีความน่ากลัว
ผม
พอๆกันกับ หงส์แดง
ผมคิดว่าเอาง่ายๆนะครับวันที่แมนยูเอ่อวันที่สเปอร์เจอกับไอ้ลิเวอร์พูลผมคิดว่าไม่ใช่ผมไม่ใช่ว่าผมคิดว่านะ
ครับ ครับ
ในที่เราดูในหลายข่าวกองแช่งมันเยอะ
ครับ
กองแช่งอยากให้สเปอร์ชนะลิเวอร์พูล
ครับ
นี่คือกองแช่งของแมนยู
ครับ
กองแช่งของแมนซิตี้กองแช่งของสเปอร์กองแช่งของเออกองเชียร์สเปอร์กองแช่งของเชลซี
ครับ
เพื่อไม่ให้ ไอ้ลิเวอร์พูลชนะยิ่งแช่ง
ครับยิ่งชนะ
ยิ่งแช่งยิ่งชนะ
<laughs> ไอ้ยิ่งเชียร์ยิ่งหาย
ยิ่งเชียร์ยิ่งหายิ่งแช่งยิ่งชนะ เพราะว่าครับตอนนี้คือหลายๆทีมเขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เขาเล่นด้วยระบบทีมมากกว่า
ครับ ครับ
ไม่ใช่แบบเป็นแบบว่า one man show
ครับ
ณปัจจุบันนี้ลิเวอร์พูลผมถือว่าเป็นทีมที่ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
คือนักเตะทุกคนผมว่าเจเกนคล็อปเขามีจิตวิทยา และการดึงเอาความสามารถของนักเตะกลับคืนมาผมว่าเป็นนิมิตหมายอันที่ดีของลิเวอร์พูลนะครับ
ครับ
ลิเวอร์พูลไม่แน่ตอนนี้อาจจะเป็นทีมที่อันดับหนึ่งตามบอลของอังกฤษ
ครับ
ที่เขาวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นทีมที่เข้าบิน
ครับ
ไปเลยก็ได้
ครับ
แต่สงครามไม่จบอย่าเพิ่งนับนับศพทหาร
ศพนับศพทหาร
แต่ณตอนนี้ผมก็เป็นหนึ่งนะผมเป็นแฟนของแมนยูนะครับผมก็ชอบลิเวอร์พูลนะครับชอบในการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อป
ครับ ใช่ครับ
เป็นเป็นอย่างมากครับ
ไม่ได้ชอบทีม
ไม่ได้ชอบทีมนะ
<laughs> ใช่
ชอบระบบ ของเจอร์เก้นคล็อป
ครับ
ในการผสมผสานนักเตะที่ หลายๆคน
อืม
สามารถดึงศักยภาพของนักเตะหลายๆคนออกมางัดและก็เป็นฟอร์มที่ดีช่วยประคับประคอง
ครับ
ให้ทีมไปอยู่ในจุดที่ เหนือกว่าทีมอื่นเหนือเหนือกว่าบนหัวตารางได้
ครับ ครับ
ผมว่าเป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่งณปัจจุบันนี้
ครับ
ตอนแรกเราดูเหมือนกับฟอร์มของลิเวอร์พูลเนี่ยแกว่งไปแกว่งมา
ครับ
ยิ่งเสียตัวเจ็บนึกว่าขวัญเสียอาจจะหายเป็นไม่ใช่
ครับ
ยิ่งทำให้ทุกคน ภายในทีมช่วยกันเล่นช่วยกันชนะฮึกเหิมเหมือนกับแดกยามงยามาหรือว่ามีพลัง
ฮึกเหิม <laughs> ใช่ฮะ
แฝงเพื่อเข้ามานะครับผมประมาณนี้
ครับ ก็สำหรับทีมที่เรียกได้ว่าแทบจะรับประทานยาม้ากันเลยทั้งตลอดปีเนาะเล่นดุดันเล่นแบบบ้าระห่ำไม่มีทีมไหนละนะครับ
ครับผม ครับ
ก็วันนี้ ฝากนะครับที่จะมีคำถามสุดท้ายครับโพสต์ใต้คลิปได้ว่าปีนี้ลิเวอร์พูลจะได้ แชมป์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ได้แชมป์ในพรีเมียร์ลีกอันดับที่เท่าไหร่ หรือได้แชมป์หรือเปล่านะครับ ก็โพสต์มาใต้คลิปได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สุดท้ายคือกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสตอน เย็นหรือตอนกลางคืนนี้เองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอตัวนะครับที่จะ จากกันไปนะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ และทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่อจะมานั่งฟังวิเคราะห์ฟุตบอลและดูฟุตบอลด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ